พระพุทธเจ้าคิดว่าความเป็นทายาทที่ดีที่สุดคืออริยทรัพย์
ทายาชะ เอามาบวชเลย
อริยทรัพย์ จูงมือลูกมือซ้ายนะมือขวาถือบาตรนะคะจูงมือลูกมือซ้ายออกไปที่นิโครธารามที่เป็นสวนของศากยะอยู่นอกเมืองนะคะส่งให้ใครส่งให้พระสารีบุตรมอบหมายพระราหุลให้กับพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็เลยเป็นอาจารย์ของพระราหุล
ค่ะ ค่ะ ต้นนิโครธ
บวชเป็นเณรองค์แรกในพระศาสนานะคะอายุ7 ขวบ
7 ขวบ
ร้อนถึงใครเนี่ย
แม่
ร้อนถึงแม่ร้อนถึงปู่และร้อนถึงย่า
ถ้าหากว่าวิเคราะห์หน่อยนะคะหลวงแม่คะจริงๆแล้วที่พระนางยโสธราเนี่ยส่งลูกให้ไปขอเป็นทายชะ
ค่ะ ค่ะ
คือให้พ่อยอมรับว่าเป็นลูกเนี่ยจริงๆแล้ว
ไม่จริงๆแล้วขอบัลลังก์ ขอบัลลังก์ลูก ทายาชาคือการสืบทอดเวลานี้บัลลังก์เนี่ยนะคะบัลลังก์เนี่ย
เจ้าชายใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าชายใช่ไหมจากเจ้าพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยจะต้อง
ที่จะ ใช่ค่ะ เมื่อจะไปบวชแล้ว
ตัวเองออกไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบัลลังก์ความเป็นทายาทนะจะต้องตกสู่ลูก ถูกไหมถูก
ไม่ได้ไปขอเพื่อให้รู้สึกว่าให้เลิกจากสมณเพศกลับมาเป็นพ่อ
อันนั้นหลวงแม่ไม่เคยคิดคุณอัญชลีพรอาจจะเป็นไปได้อันนี้เปิดวงเล็บไปแล้วต้องเปิดวงเล็บไปแล้วนะคะมีความเป็นไปได้นะคะมีความเป็นไปได้ขอทายาชะ
ให้หันมาดูลูก
อาจจะเป็นไปได้ค่ะแต่หลวงแม่คิดว่าขอทายาชะเนี่ยก็คือขอบัลลังก์คือในเมื่อพ่อออกบวชแล้วใช่ไหมคะก็ขอบัลลังก์สืบต่อจากพ่อ
ขอบัลลังก์ ค่ะ แสดงว่าในคืนนั้นแค่ข้ามคืนเนี่ยพระนางยโสธราเนี่ยตัดใจนะคะ
ค่ะ
คือพระพุทธเจ้าจะบวชก็จะทรงผนวชจะถือครองเพศบรรพชิตก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
ทางโลกก็คือขอให้ลูก
ขอให้ลูกทีนี้พระพุทธเจ้าเกิดไปคิดว่า ทายาชะความเป็นทายาทที่ดีที่สุดคืออริยทรัพย์การให้อริยทรัพย์กับลูกที่ลูกจะได้พ้นทุกข์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยไปบวชเลยพระนางยโสธราว่ายังไงล่ะคะ
ในวัง พอกลับมาถึงในวังเพิ่งได้ชื่นใจเมื่อวานนี้นะคะปรากฏว่าวันนี้ลูกไปบวชแล้วเนี่ยนะคะปู่ย่านะคะและแม่นะก็เสียใจพระเจ้าสุโธทนะออกมา
<laughs> ไปแล้วทั้งพ่อทั้งลูก ค่ะ พระเจ้าสุโธทนะ
ขอร้องเลยนะขอร้องพระพุทธเจ้า
ว่าอย่าเอาพระราหุลไป
ขอร้องพระพุทธเจ้าว่าทีหน้าทีหลังเนี่ยนะถ้าจะคือคงไม่กล้าขัดใจพระพุทธเจ้าแล้วล่ะแต่ขอพระพุทธเจ้าว่าทีหน้าทีหลังที่จะบวชเด็กๆอย่างนี้นะคะขอให้ได้รับอนุญาตจาก จะพูดว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยก็เป็นพ่อเองใช่ไหมพระพุทธเจ้าเป็นพ่อโดยตรงใช่ไหมคะขอให้ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองที่จะบวชเด็กนะคะต้องให้ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก็เลยนะ
ผู้ปกครอง ค่ะ ที่มา
เป็นที่มาของพระวินัย
จะบวชลูกนี่ต้องเซ็นอนุมัติ
ต้องเซ็นทั้งพ่อทั้งแม่และผู้ปกครองนะคะก็เป็นความงดงามที่เรา
ค่ะ
อ่านแล้วเราเกิดความเข้าใจมากขึ้น
ที่มาที่ไป
นะคะแล้วก็เวลา ที่เกิดของพระวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าเองก็เป็น เป็นเหตุ ให้มีการ เกิดขึ้นของพระวินัยข้อนี้นะ
ค่ะ
เราอย่าไปนึกว่าคนที่ทำให้เกิดพระวินัยเนี่ยจะเป็นคนที่ทำผิดเสมอไปนะคะพระพุทธเจ้าเองนะคะก็เป็นเหตุที่มาของการระบุในวินัยข้อนี้
ค่ะแต่มีเหตุที่มา ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพระ นางยโสธราเนี่ย
เป็นยังไงคะ
ตอนที่
ร้าวรานใจขนาดไหน
ร้าวรานใจบอกชีวิตที่อยู่มาได้โดยปราศจากสามี7 ปีเนี่ยนะคะอยู่มาได้เพราะลูกโดยแท้ๆเลยเสร็จแล้วเวลานี้ลูกจากไปอีก
ก็คือลูก
วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกจากกบิลพัสนะคะกลับคืนสู่ สาวัตถีหรือที่ไหนที่พระพุทธองค์เสด็จมาเนี่ยพระนางไม่เห็นภาพของพระสวามี คือพระพุทธเจ้านะคะและลูกชายที่จากไปเพราะว่า ตาเนี่ยน้ำตามันกบตานะน้ำตามันกบตาไม่เห็นภาพนี้นะคะพระนางก็มีความทุกข์โศกในใจอย่างยิ่ง
ร้องไห้
จนกระทั่งเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับกบิลพัสครั้งที่สองเมื่อ พระเจ้าสุทโธทนะเจ็บหนัก
ค่ะ
ประชวรนะคะพระเจ้าเสด็จกลับมาในฐานะลูกชายมาดูแลพ่อแล้วก็ได้แสดงธรรมโปรดพระราชบิดาจนกระทั่งพระราชบิดาบรรลุพระอรหันต์นะ
ค่ะ ค่ะ
บรรลุพระอรหันต์ขณะที่พระราชบิดาบรรลุพระอรหันต์เนี่ย พระแม่นางมหาประชาบดีซึ่งดูแลประคบประหงมอยู่เนี่ยนะคะบรรลุโสดาบัน
อือฮึ
ออกบวชตอนหลังนะคะตอนหลังพอหลังจากที่ถวายเพลิงพระศพแล้วเนี่ยนะคะก็ออกบวช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีถัดมาค่ะปีถัดมาพระนางยโสธราจึงออกบวชตามไม่ได้ออกบวชพร้อมกันนะ เข้าใจว่า
พระเจ้าสุโธทนะสิ้นแล้วใช่ไหมคะ
สิ้นแล้วค่ะ ถวายเพลิงพระศพแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะออกบวชหมดเลย
ออกบวชหมดเลย
ในช่วงของที่พระนางยโสธราออกบวชเนี่ยนะคะ ไม่ช้าไม่นานท่านก็ได้บรรลุธรรมเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านได้ประสบมาชัดเจนก็คือความทุกข์จากการพลัดพราก พลัดพรากจากพระสวามีแล้วก็มาพลัดพรากจากพระโอรสนะคะเป็นความทุกข์ที่สุดของความเป็นแม่ความเป็นภรรยา ท่านได้สัมผัสกับความทุกข์นั้นนะคะแล้วก็พิจารณาในความทุกข์นั้นก็ช่วยให้ท่านได้บรรลุธรรมอย่างรวดเร็ว
พิจารณาทุกข์เหรอคะ
ค่ะพิจารณาทุกข์
บรรลุธรรมได้โดยการพิจารณาทุกข์ไม่ได้จากการฟัง
ค่ะ ค่ะ
เทศน์หรือฟังธรรมครั้งสุดท้าย
ท่านคงจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยนะคะแต่น้อมนำมาพิจารณากับความทุกข์ของตัวเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ แต่คือไม่มีบรรยายเล่าว่าส่วนใหญ่เราจะได้ยินได้ว่าหลังจากได้ฟังธรรม
ค่ะ ค่ะ
จึงบรรลุโสดาบันจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์
ค่ะ ของท่านเนี่ยบรรลุพระอรหันต์เลย
โดยที่ ท่านพิจารณา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฟังธรรมปุ๊บแล้วบรรลุพระอรหันต์
ไม่มีหลักฐานตรงนี้ไม่มีบรรยายตรงนี้นะคะแต่ท่านเป็นครูที่ดี
ไม่มีบรรยายตรงนั้น ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นครูที่ดีแล้วอย่าลืมว่าท่านเป็นเจ้าหญิง นะคะท่านเป็นเจ้าหญิง
ได้รับการเรียนการสอนที่ดี
ไม่ว่าท่านไปเมืองไหนนะคะเจ้าเมืองเมืองนั้นน่ะจะจัดหาที่ทางให้นะคะสร้างวัดแล้วก็จะมีบรรดาพวกผู้หญิงทั้งหลายมาบวชกับท่านนะคะเป็นครูที่ดีมากๆค่ะเป็นครูที่ดีแล้วก็มีลูกศิษย์มากเมื่อพระนางยโสธราอายุ78พระพุทธเจ้าก็ต้องอายุ78เท่ากันนะคะเท่ากันพระนางพิจารณาว่าบัดนี้ตอนนี้ยอมรับพระพุทธเจ้านะคะว่าเป็นพระพุทธเจ้า
จะถวาย พระนางยโสธรา 78 เดี๋ยวนะคะตอนที่บวชอายุประมาณเท่าไหร่คะ
40
พระนางยโสธราบวช
ค่ะอายุประมาณ 40ค่ะ
อายุ 40และหลังจากที่บวชแล้วตอนนั้นบวชเป็นภิกษุณี
เป็นภิกษุณีค่ะ บวชเป็นภิกษุณีแล้วก็
ภิกษุณีองค์แรกในพุทธศาสนาคือ
พระแม่นางมหาประชาบดี
แล้วก็พระนางยโสธราไม่ได้บันทึกไว้ว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
บวช ไม่ได้บันทึกไว้ค่ะแต่บวชช่วงถัดมาไม่ใช่ช่วงเดียวกัน
ค่ะแล้วท่านก็ออกเผยแผ่ศาสนาแล้วก็มีผู้หญิงที่บวชตามท่านเยอะแล้วก็สร้างวัดไว้มากด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็พออายุ78เนี่ยนะคะท่านพิจารณาว่า
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพระอาจารย์เป็นบรมครูของท่าน ถ้าหากว่า จะเสด็จดับขันพร้อมกันหรือว่าเสด็จดับขันหลังพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่เป็นการถวายพระเกียรติกับพระองค์ พอถึงอายุ78เนี่ยคิดว่าจะถวายพระเกียรติกับพระพุทธเจ้าโดยการที่ขอปรินิพพานก่อน นะคะขอตายก่อนพูดง่ายๆว่าอย่างนั้นนะคะ
เพื่ออ๋อ อยากจะตายก่อน
ค่ะเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติกับพระพุทธเจ้า
ตีความยังไงคะทำไมตายก่อนเป็นการถวายพระเกียรติคะ
คือท่านอาจจะมองเห็นว่าอย่าไปทำตัวเสมอท่านน่ะ ประมาณนั้นนะคะก็
เมื่อเกิดก่อนเมื่อเกิดพร้อมกัน
ค่ะเมื่อเกิดพร้อมกัน
ก็อยากจะดับก่อน
ค่ะกลับไปกราบขออนุญาตนะขออนุญาตว่าจะทูลลาแล้วพระเจ้าอนุญาตนะคะพระเจ้าอนุญาตตรงนี้มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
ปกติแล้วพระพุทธเจ้าจะ ห้ามไม่ให้บรรดา ลูกศิษย์เนี่ย
อืม
เล่นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะ
ค่ะ
ท่านห้ามเอาไว้นะคะแต่สำหรับพระนางยโสธราเนี่ยขอให้พระนางยโสธราแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ปรากฏ
ค่ะ